อันนั้นน่ะมันคือจุดประกายให้แบบว่ามันเป็นอาชีพได้ ผมว่ามุมมองของศิลปะไส้แห้งเนี่ยมันน่าจะหมดแล้วแหละ มันบ้านเรามันเมืองเกษตรไงครับ ถ้าย้อนกลับไปในยุคของกราฟฟิตี้ของเริ่มต้นเลยอย่างเงี้ย มันก็จะอิงกับความเป็นการเมือง เพราะเขา เดินใน subway ที่จะประท้วงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ bomb รถไฟหรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นนะคือกราฟฟิตี้ วิถีของกราฟฟิตี้จริงๆอ่ะคือมันก็เลือกพื้นที่ที่แบบว่าคนมองเห็นได้เยอะ เขาต้องการที่จะแสดงตัวตนให้ตัวเองอ่ะมีตัวตนอยู่ในสังคมครับกราฟฟิตี้เนี่ยนั่นแหละครับ นั่นมันคือชื่อของเขาที่เขาประกาศศักดาว่าเขามีตัวตนอยู่ ผมนายธัชกร ศิรวัชรเดชครับ นามปากกาเจคครับ Jeckbkk ตอนนี้เป็น artist freelance แล้วครับสำหรับผมเนี่ยกราฟฟิตี้เนี่ยมันเป็นการระบายออกอีกทางนึงอะ ที่เราอยากจะเล่าเรื่องให้กับสังคมได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ artist แต่ละคนน่ะก็เลือกที่จะนำเสนอในแต่ละรูปแบบของผลงานนะครับ ซึ่งมันไม่ได้อิงกับการเมืองซะทีเดียว โดยส่วนตัวผมแล้วอ่ะ ผมมันไม่ได้เป็นกราฟฟิตี้แบบจ๋าขนาดนั้นนะครับ เป็น street art แต่ว่าใช้เครื่องมือของกราฟฟิตี้เนี่ยแหละก็คือสเปรย์เนี่ยมาทำงาน พื้นที่สำหรับผมอ่ะอยากให้งานมันแบบว่าดีที่สุดอ่ะ ผมก็ต้องไปขอ
คือมันมีของแต่ละยี่ห้อเลยครับ อันนี้ก็เป็นแฟตเหมือนกัน ออกมาแบบใหญ่ๆ แต่ที่ชอบใช้ประจำก็คืออันนี้ มันจะเป็นทั้งใหญ่กลางได้ ถมสีได้ ตัดเส้นได้
คือกราฟฟิตี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่แล้ว เวลาเราออกไปพ่นด้านนอกอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันไม่ใช่พื้นที่ของเราคนเดียว เราก็ต้องแบบว่ายอมรับได้ที่จะถูกโดนทับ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 กันเป็นปกติครับ ซึ่งมันก็ยากลำบากนะ ในเรื่องของการเดินทางตามแนวงานตัวเองอย่างเงี้ยครับ ก็คือมีศิลปินรุ่นพี่เนี่ยแหละครับ ก็ทำเขาจะเสียดสีการเมืองอย่างชัดเจน แล้วก็ไปทำตามสถานที่อย่างเงี้ย ซึ่งพอไปทำแล้วอ่ะ เขามาทุบแค่งานศิลปะที่มันอยู่บนกำแพงก็ยังแบบว่าใจแคบไม่เปิดรับเลย กลัวคนแบบว่าเหมือนปลุกระดมอะไรอย่างนี้แหละครับ คนทั่วไปในประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้โตมาจากรสนิยมที่มีสุนทรียศาสตร์ สุนทรียภาพแบบศิลปะ สวยงามมองงานเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะมันบ้านเรามันเมืองเกษตรไงครับ เขาก็จะไปผลักดัน เรื่องของการเกษตร ปากท้องชาวไร่ชาวนา อย่างทางด้านศิลปะมันเป็นอะไรที่ใหม่ในประเทศนะเนาะ มันก็ค่อยๆปรับตัวกันไป อันเนี้ยผมเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้ที่จะพ่นอันเนี้ย
อ๋อ
แบบเราก็เลือกเฉดเอาแบบผมก็เลือกคู่สีอะ ซึ่งกราฟฟิตี้เนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอาชีพได้เนาะอย่างที่ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยว่าพ่นข้างถนนอิเหละเขะขะเลอะเทอะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอะคือมันช่วย support เรื่องของธุรกิจต่างๆได้เข้าไปแบบว่าตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยได้โดยส่วนตัวแล้วอะคือกราฟฟิตี้เราทำงานอยู่ในสตูดิโออย่างเงี้ยมันไม่มีแรงบันดาลใจมากพอเราออกไปข้างนอกเรา flow ครับเราได้เห็นสังคมนั่นแหละมันคือหัวใจหลักเราได้คุยกับคนในสังคมในพื้นที่ต่างๆได้เจอเด็กเราได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กในสังคมในย่านแถวนั้นที่เราไปพ่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ได้เข้าใจมากขึ้นเราก็ได้อธิบายเกี่ยวกับกราฟฟิตี้สิ่งที่เราทำด้วย ว่ามันเป็นอาชีพได้ยังไงผมว่ามุมมองของศิลปะไส้แห้งเนี่ยมันน่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่ากราฟฟิตี้เนี่ยมันเข้าไปตามจังหวัดต่างๆอ่ะคนอ่ะก็ได้รับรู้หรือว่ารายการอะไรต่างๆก็ได้นำเสนอแบบเรื่องของกราฟฟิตี้หรือว่า street art เยอะมากๆแล้วตอนเนี้ย
นี่นะครับผนังที่อย่างเงี้ยพ่นง่ายสวยหมดเลยครับแล้วก็มีสวยอีกแบบหนึ่งก็คือผนังเก่าเหมือนตึกแถวเจริญกรุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แรงบันดาลใจผมเนี่ยก็จะเกิดมาจากอาจารย์ แล้วก็ศิลปะแขนงที่เราสนใจก็คือกราฟฟิตี้แหละอาจารย์ก็จะเป็นศิลปินแห่งชาติกันหมดทุกคนเลย ก็คือเหมือนทำงานร่วมกันนะครับในตึกอ่ะเราก็เห็นงานเขาแบบโอ้เป็นแรงบันดาลใจแบบชอบคือแบบเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากประสบความสำเร็จงานแบบเจ๋งอย่างนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมชอบในสายของกราฟฟิตี้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าทำในพื้นที่แล้วแบบเท่แต่ก่อนแล้วแบบออกมาหน้าตึกเรียนก็เห็นงานเขาพี่อเล็กเนี่ยแหละครับ ใช่พี่อเล็กนี่ก็เป็นพี่น่ารักแล้วก็เป็นศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจ อันนี้มันก็จะเป็นแบบคอลเลกชันที่ทำ อาชีพที่สองที่ผมสนใจมันก็ยังครอบคลุมหรือว่ายังอยู่ในขอบเขตของงานศิลปะที่เราสามารถทำได้ดีที่สุด ก็คือผมสนใจในเรื่องของ NFT ใน NFT เนี่ยผมจะทำเป็นแอนิเมชันซึ่งพอมันเป็นดิจิตอลแล้วถ้ามันเป็นภาพนิ่งเนี่ยมันก็ถูก Copy ได้ผมว่ามันง่ายมากเลยที่จะถูก Copy อย่างเงี้ยครับแต่พอมันเป็นแอนิเมชันอ่ะมันท้าทายผมด้วยแล้วก็ มันรู้สึกแบบมันเป็นกรรมสิทธิ์ดิจิตอลจริงๆซึ่งผมก็ไม่เคย animate มาก่อนแต่ก็มานั่งฝึกแล้วก็ทำอย่างที่แบบว่าอยากให้มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับคือกระบวนการมันเยอะมากเลยครับ NFT อ่ะทำคนเดียวมันโคตรเหนื่อยเลย แต่ก็เป็นอาชีพหลัก อาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งเพราะว่าคอลเลกชันหนึ่งอ่ะมันยาวนานมากตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับมันไม่ใช่แบบว่าแค่ทำวาดรูปขายไป paint ร้านขายตอนนี้มันถือเป็นคริปโตแล้วครับ แล้วคริปโตมันก็เพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าพูดไปถึงเรื่อง NFT อ่ะเนี่ยคือ NFT มัน worldwide มากๆมันไม่ได้อยู่แค่แกลเลอรี่ในประเทศไทยหรือว่าหอศิลป์ในประเทศไทยแล้วมันแค่หน้าคอมพิวเตอร์ตรงเนี้ยแล้วแบบมันเป็นมูลค่าได้เลย
อันนี้ก็คือได้เป็น Ethereum อะค่ะ
ใช่เป็น Ethereum
อ๋อ
แล้วผมขายดองไว้เลยอะ อาชีพในฝันที่อยากเป็นผมอยากให้บ้านเมืองมัน อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นอะแต่ไม่รู้ผมทำได้หรือเปล่านะนี่นโยบายหนึ่งของผมเลยนะ พูดจาไพเราะครับสวัสดีครับทุกคนอย่างนี้เลยนะนโยบายที่สองผมเหรอก็ผลักดันวัยรุ่นยุคใหม่อะครับที่เขาสนใจแบบกีฬาสเก็ตบอร์ด park สเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยทำไมเมืองนอกอย่างเงี้ยรัฐบาลเขาถึงทำ park ให้แบบโอ้โหใหญ่แล้วนักกีฬาเขาเก่งมากเลยระดับโลกเราตามเขาไม่ทันอีกแล้วครับได้เราก็ต้องส่งเสริมในเรื่องของ กิจกรรมอะ นโยบายที่3ก็คือแบบว่าให้เงิน support อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีการ support มีพื้นที่ให้มี residency ต่างประเทศมีหอศิลป์ที่มันเป็นของประเทศไทยที่เป็นแกลเลอรี่ที่จัดการแบบว่าครอบคลุมศิลปะทุกแขนงเลย เป็นนายกอะแต่ทุกคนมันก็อยากเป็นนายกเพื่ออยากให้สังคมมันเปลี่ยนทั้งหมดแหละ ศิลปะยืนยาวไม่ได้นั่งเพราะทุกอาชีพมีคุณค่าผม Jeckbkk แล้วเจอกัน